พระเอกรุ่นใหญ่ซึ้งใจภรรยาเปิดบ้านจัดปาร์ตี้วันเกิดให้ยิ่งใหญ่รับวัย 49 อบอุ่นใจทุกปีสำหรับพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่ป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจที่มีอายุครบ 49 ปี เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาและปีนี้ภรรยาคนสวย เอ๋พรทิพย์พร้อมลูกๆ น้องภูดิตและน้องเผาก็ได้จัดงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองให้อย่างยิ่งใหญ่ในธีมเพื่อชีวิตโดยเอ๋พรทิพย์ได้เขียนข้อความอวยพรคุณสามี และเล่าถึงที่มาที่ไปในงานวันเกิดครั้งนี้ว่า Happy Birthday สามีแห่งชาติ และพ่อที่น่ารักที่สุดในโลกรักที่สุด วันเกิดพี่ป๋อจัดวันที่ 2 ที่ผ่านมาทุกอย่างเร็วมาก เตรียมการล่วงหน้า 1 วันเท่านั้น ตอนแรกว่าจะไม่จัดไปไปมามาจัดละกันกับทีมเพื่อชีวิต งานทงงานวัดต้องมาและขอบคุณทุกๆคนที่ชวนแบบเร่งด่วน นี่ชวนแบบเกรงใจมากๆ มีอีกเยอะที่อยากจะชวนมา และต้องขอขอบคุณโต๊ะเก้าอี้เข้าทีมเพื่อชีวิตเข้ากับบรรยากาศมากที่สุดสวยมาก